อ่าตอนนี้คือ ขบวนกฐินนะคะ ขบวนกองกฐินของคุณแม่ท่องศรีหมื่นสุข จะทอดถวายที่วัดบรรทงหรือว่าวัดสิริมงคลกลาง อ่าขบวนกฐินเฮา ไปไปตีกองท่วงแน่เพิ่นว่า เอาไปตีกองท่วงให้แน่ใส่ผู้ใหญ่บ้านนั่นละ ค่ะ ตีของตึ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 งขึ้นนั่นเร็ว คุณพ่อคุณแม่เฮานะคะ รวมทั้งญาติพี่น้องมาจากพัทยานะคะ นำขบวนก็จะเป็นไม้กวาดในการปัดกวาดสิ่งบ่ดีออกแล้วก็ตามด้วยหอฉัตรนะคะฉัตรเงินฉัตรทอง ฉัตรเงินฉัตรทองโพเงินโพทอง นะคะ ขบวน พี่น้องคุณพ่อคุณแม่บรรทงเฮาค่ะร่วมขบวนกฐินโอ้ยมาร่วมอนุโมทนาสาธุการนำกันเด้อพี่น้องนะคะ การกฐินนี่มีปีละครั้งแล้วก็อยู่ในช่วงเวลายี่สิบเก้ามื้อแค่นั้นเองนะคะ การได้ร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของกองกฐินก็ถือว่าเป็นมหากุศลเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ ว่าการจะเฮ็ดกฐินได้นี่ยากเด้เพราะว่าเวลาเพิ่นจำกัดเนาะแค่ยี่สิบเก้ามื้อต้องหามื้อ ในการปักกฐินนี่คือหอกฐินค่ะ หอกฐิน มีบริวารนะคะอัฐบริขารครบนะคะ ทั้งจตุปัจจัย ญาติพี่น้องเฮา อ่าตอนเด็กเพิ่นก็เสียงกลองตีกลองท่วง อ่าประมุขประธานอันนี้ซอยโอเป็นโซเฟอร์กับพ่อใหญ่อ่อนศรีทุ่มวง นะคะนี่คืออัฐบริขารของกองกฐินเฮา ตอนนี้เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะเข้ามาในบริเวณวัดแล้ว แต่ตอนนี้ยังรอขบวนนะคะขบวนแห่ ชิงฉาบกองยาว นะคะยังบ่ทันได้เข้าฮอดบริเวณวัด ก็เลยมาตั้งขบวนท่านะคะตอนนี้มาตั้งขบวนท่าอยู่ในบริเวณพัทธสีมาของวัดบรรทุงเฮา นะคะ อันนี้ขบวนตั้งแถวตั้งขบวนที่สวยงามนะคะตามประเพณี คือไม้กวาดเนี่ยจะไปก่อนฉัตรเงิน ฉัตรทอง ฉัตรเงินฉัตรทอง โพเงินโพทองนะคะ อันนี้เป็น อาจารย์ที่เพิ่นมีจิตศรัทธามาจากพัทยานะคะ มารวมค่ะโอ้สาธุการนำค่ะมาจากพัทยา มาทอดกฐินกับพี่น้องชาวบรรทงเฮาถือว่าเป็นบุญค่ะพี่น้องมารวมอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อนะคะ มีแต่ผู้งามๆแต่พี่น้องอิ่มบุญกันทั้งนั้นนะคะอิ่มบุญ เบิ่งสีหน้าตาผิวพรรณสดใสคือคนมีบุญค่ะพี่น้องเออคนมีบุญ อ่าอิ่มบุญ ตอนนี้รอขบวนมโหรีนะคะ ตามประเพณีอีสานบ้านเฮาก็คือ ชิงฉาบกลองยาว นะคะ นี่คือหอกฐิน
ลงลงลงมาเอาต้นเงินไปข้างหน้าทีเด้ ต้นเงินมันต้องไปอยู่ข้างหน้า
บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ค่ะขบวนมโหรี เออฉัดฉัดฉัดตรงนี้กับหอกับอะไรพระไตรอะไรเพิ่นรอตั้งขบวนอยู่ข้างหน้าค่ะ ค่ะที่ถือผ้าไตรไปยัง แม่นค่ะ เพิ่นตั้งขบวนถ่ายพุ่นค่ะหอฉันเงินแททองผ้าไตร นะคะ ไปอยู่ในขบวน ไปอยู่ขบวนข้างหน้า
ขบวน
แม่นผ้าไตรก็ไม่กวาดเนี่ยต้องไปขบวนข้างหน้าเพิ่นตั้งท่า ก็ไม่กวาดนะคะไปเลยค่ะผ้าไตรก็ไม่กวาดเพิ่นรอ เพิ่นรอตั้งขบวนนี่พุ่น ไปไหมยาลี เอ่อ เอ่อ ขอขออนุญาตนะคะ เดินเดินไปเพิ่นรอตั้งขบวนอยู่ ต้นเทียนต้นอะไรค่ะ
โอ้ยหนอมเนี่ยเนี่ยไปทีมงาน
ตอนนี้คือ ขบวนอาสาบริขารของบริจาคทานนะคะ ของบริจาคทาน จะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นพัดลม นะคะ เป็นบริวารของกองกฐิน จะนำมาทอดถวายอยู่วัดปันทงเฮา